ยหมด เบิ่ง ป้าคอยบ่มักโอ้ยคือเจ้านี่
เอาคันบ่มักไว้ได้จิเก็บอยู่เซิงหอยน่ะแน่หอยไล่บ่ไล่คันบ่เก็บอยู่นี่เก็บอยู่ซ่า
เก็บอยู่เฮือนก็ได้
เจ้าพี่บ้าติ
สบาย
หอยมีอยู่เฮือนพี่บ้าหวะ
มาบนโอ้ยนี่แหละ
โอ้ไป
คอยบอกไว้
บ่ให้แล้วก็ไปนอนไป ไปเก็บอยู่เฮือนจะเด้อ เศร้าแล้วได้กินข้าวได้กินหอยมื้อเลี้ยงเศร้าเศร้า ที่ไปแม่
ตรงนี้
มาจมอยู่นี่นั่นหู
สบีได้สบายดีสวีดัสสวัสดี
ไปจับก็ได้ไปจับ
วันนี้เราก็ อยู่เที่ยงนอกเที่ยงนาอยู่ให้อยู่หน้าคือเก้าพี่น้อง เออมา เบิ่ง
มาสตา
เบิ่งฝรั่งป้อมเก็บอ่าเก็บหอยเนาะ ว่า เพราะว่าฝรั่งป้อมอยู่ประเทศฝรั่งบ่บ่เคยเก็บหอยนะฝรั่งก็อยากมาเก็บหอยนะ มาติดตาม
ไปทางได้ดี
ฝรั่งป้อมเนาะกับทีมงานว่าวกะมุ บ่าวบุญมณี ตัวนี้คนดัง คนดังที่สุด ในห้องพัก
เฮ้ยเด้อไม่เด้อ
โอเค เรามาติดตามกัน
ไม่อะไรกี่คนเด้อ
เก็บหวยเก็บหวยอืม
ไปจังหมู่ แต่ว่าไอ้บ่ทันไปส่งเด้อไอ้ไปเวียงเนาะ เดี๋ยวไอ้ช่วยหาเขาเจ้าก่อนนะ
ตอนนี้เราก็ไปเบิ่ง จุดบอนห้อยมันกำเนิดนะ มันน่าจะบ่มีห้อยติตรงนี้ ฝุ่นบ่ตกมันบอกนะห้อยนะ
บ่ดีนี่
ฝนตกเมื่อคืนที่
เขาต้องป้านี่ เขาต้องเอาเก็บไว้นี่
นี่มีแล้ว
โอ้เก็บห้อยได้ตัวหนึ่งแล้ว
มีแล้วเด้อ
ไปกินไหมฝรั่ง
ใช่
จัดไปเลยล่ะ
บ่
โลสอกห้อยเท่านี้ดูโอ้ เน่เน่เน่เราได้ห้อยแล้ว
มันใจที่
โอ้
ตัวนี้กินได้
โอ้ได้ได้ได้ กำลังมีได้ห้อยเนาะตอนนี้ มีห้อยอยู่เนาะ
ได้แล้วตัวนี้
บ่ได้เลย
คุณมันนี่
อันนี้เด็ ตัวนั้นก็บ่ได้แล้วก็บ่ได้แล้ว
ลูกเก็บบอลมันห่มเอา ลุงลิส
ก็ไปซ้ำ แม่ก็
เก็บตามแคมป์เท่านี้มันจะมี เพราะว่าวันฮ้อนนี่ห้อยมันมาอยู่ตัว วันห่มมันมีนะ
อยู่อยู่อยู่
นี่คือเล็กจัง
อยู่อยู่
อ้าว ใส่นี่วะห้อยใส่ทุ่งบุญมันนี่วะถ้าใส่นี่
นี่ก็ได้ก็สิบบาท
นะ
ปานนี้
ถ้าอยู่พูดแม่จะไป ดีได้ขนาดนั้น
ตอนนี้
ต้องไปเฮ็ดเก่งๆนี่
ก็ เก็บห้อยเนาะ
เฮ็ดได้ที่ต้อง
กำลังปอมาพี่แม่หอยเลย
โอ้ยมัด เบิ่ง ป้าคอยบ่มักโอ้ยคือเจ้านี่
เอาคันบอยมักว่าอะไรจิเก็บอยู่เสื้อหอยน่ะแน่หอยไล่บ่ไล่คันบ่เก็บอยู่นี่เก็บอยู่ซ่า
จับอยู่เฮือนก็ได้
เจ้าพี่บ้าที่
สบาย
หอยมีอยู่เฮือนพี่บ้ามา
มาบนโอ้ยนี่แหละ
โอ้ไป
คอยบอกไว้
บ่อยแล้วก็ไปนอนไป ไปเก็บอยู่เฮือนจะเด้อ เศร้าแล้วได้กินข้าวได้กินหอยมาเลี้ยงเศร้าเศร้า ที่ไปแม่
ตรงนี้
มาจบอยู่นี่นั่นหู ก็เลยยิ้มฉัน
ฝรั่งตอนนี้ฝรั่งปลอมกับบุญมันนี่ผิดกัน
ขึ้นแม่
อยู่น้ำบุญมานี่ได้อยู่น้ำสร้างแด่เบานั่นนี่เด้อ
นะครับตัวนี้ นี่ตัวเขาเลย สร้างที่สร้างเขา
หนึ่งสองสาม
ปลามันนี่ครับเจ็บไล่แล้ว
ครับครับครับ
บงกด คนละลาย
เด้อทุกคนเด้อ
มีน้ำบุญมานี่แน่น้ำตาแน่
นี้ก็ โลเหยียบเขาเขานิดนึง เขาด่าหัว
กินหอยแล้วเรียบร้อย
นะ อันนี้
มากลับ
ทำลายทรัพยากรมนุษย์ เป็นทรัพยากรเข้า เอ้ยเอ้ยได้เห็นห้อยตัวหนึ่งแล้วตอนนี้ บุญมันนี่เอาห้อยดูบุญมันนี่
เก็บให้เด้อเก็บให้เด้อ ขยะ
เก็บห้อยเลเด้อ
มีใช่ก็บอลเอาไว้เกือบ
นี่
เนาะ
พุ่นอยู่เนี่ยพุ่น
ไปทางมีใช่ก็จังหวะ
นี่นี่ก็ได้ห้อยไล่เติบเลยเนาะ
ยังทางมีบ่ได้
เข้าบ่งาม
เข้ามาได้บอสชั่วโมงหนึ่งได้ห้อยประมาณ
สามสิบโล
สามสิบโลครึ่ง ห้าขีด สองมิลกิโลกรัม
ตาเม็ด ผมหักเรามา หนึ่งกิโลตาเม็ด
นี่เกาะบุญมณี อืม
เจ้าของเพลงกายพี่น้องเวรกายผู้ใดที่จิ้วบุญมานี่เด้เด้อ
อืมเพลงคริสเตียน
นี่
การพี่น้องกันกายก็เพลงกับนำฝรั่งป้อมเด้เนาะ
ไอ้ก็แหมนางก็เบื่อนมังปีแล้วนะ
อ่าห้องเสียงสดเลยนี่
รันยามเรยามหรนาก็อำกุญแหมเวรกายแหมบันีเย็ดหลวงมือเบอร์ทูกหรือมาสมาย
โอ้ ห้องไฟสุด ห้องตกคณากำลังอินเนอร์ อินเนอร์ก็ตกคณาแล้ว
กายอำพี่น้องเวรกายกายจอรอพระเจ้าก้าวสิ่งไงที่ควาเกือบค่อยสักก็ คือพะเนี่ย พระเจ้านี่เด้อ
ตอนนี้ก็
เขาที่ว่าเขาเด้อไปได้บ่ มานี่เด้อ
ถ่าย
มีเจ้าไม่เลย
อันนี้คือ เรื่องก่อนเขาจะเก็บถ้วยดีจะเก็บ ไอ้โรดิสอันเก็บเก็บเก็บหอยอันนี้แล้วน้องย่างหันเก้อ มาเก็บหอยเลยแม่
อืมเจ้านั่งนี่แม่
เออ ไป
เจ้าต้องใส่แว่นตามา
บ่ใช่ อืม
อืมเอาหอยปะอันนี้เดี๋ยวเก็บเก็บเก็บ
แล้วค่อยสิว่าแนวได้
เก้อนั่งเบิ่งให้นั่งมาเก็บหอยแม่
เออ
เออ ตอนแรกมาให้กินเด้อ โดยโดย ไปช่วยเจ้าเก็บปะตื้นก็ได้
อืม
เออปะให้ได้ไล่
เออเสียหมดหัน เจ็ดเซนจบ เป็นกุ้ย
ตอนนี้ก็ฝรั่งปลอมเนาะเขาลืมเก็บหอยไปแล้วเนาะ มาเบิ่งฝรั่งปลอมจะหายเกินเนาะ
เออเจ้านั่งกันยังอีนี่ มาเก็บแม่ มาคนห่อนี่
ตอนนี้ก็กำลังหายอยู่เนาะ
แมลงบ่ให้คือเก่าแหละ
หายแล้วโอ้โห โหดเกินฝรั่งปลอมนี่
อันนี้ให้เอาแล้วว่ะ จังน้อย
มานั่งมานั่งเล่นอยู่นี่
จากนั้นเกือก็จะลงไปเก็บหอยช่วย
โดยโดยโดยไปเก็บก็ได้
จะลงบ่หรือบ่ลง
ใส่
โอ้ยแม่
เอาลงไว้ลงไป
ไม่ใช่ เจ้าเก็บหมดแล้วเด้
มีบักละลายเด้เบิ่งเปิดตาดู
คอยเว้าก็ได้ ไม่ใช่เจ้าเก็บแล้ว
นี่
ก็แม่เจ้า
ก็สินั่ง นั่งเบิ่งเจ้านี่แหละ
อ้าว มาใส่เก็บแม่ ได้แล้วได้แล้ว คักแล้วยักน้ำ แม่บอกก็ได้
ไม่จริง โซเชียลตากัน
ตอนนี้เราก็ได้หอยประมาณ สองตื้อต้น ก็จะกลับไปบ้านแล้วเนาะ แต่พวกเรามันมันตึงเกินนะมันเกินเลเวลนะ พอไปแล้วหอยมันแลนมาห้าในทุ่งเองนะ เพราะว่าพวกนี้เป็น พวกที่ แบบอ่า อัตโนมัตินะเก็บหอยอัตโนมัตินะ เก็บได้หนึ่งแล้วก็ได้หอยแล้วบอดอ่าบอดชั่วโมงสามสามสิบนาที มันเกินเลเวลนะ คน นี่
เราอยู่นี่ก็ได้สิ
ก็ กำลังจะกลับแล้ว นี่อยู่ ประเทศหลวงพระบาง เขาก็ไปเก็บหอยอยู่ประเทศหลวงพระบางเนาะ ตอนนี้ก็ทำการ
สร้าง
แอคท่า
เฮ็ดให้เจ้าสิเฮ็ดปกคลิป อะไรสิเฮ็ดปกคลิป
ค่อยได้อยู่นี่บ่
อืม
ตอนนี้ เราก็จะเดินทางกลับ
ได้สักปีแล้ว
กับทวีป ทวีป มัคคาโดเนีย มัคคาเดเมีย
อ่าคุณ yes no
ตอนนี้ เราได้ หอยเหม็นหลายพอสมควรแล้วครับ ก็ บุญมณีก็ เก็บหอยได้อันดับหนึ่งเนาะบุญมณี เก่งที่สุดเก็บหอย อืมงมหอยเก่งสุดเลย บุญมณีเป็นเป็นเซียนงมหอย หอยประเภทได้ สุดยอดเลย คือเรื่องหอยต้องมหาบุญมณีเนาะ อืม แต่เรื่องหอยอัปปี้แต่บุญมณียอมรับว่าสุดยอด <laughs> แม่นบ่บุญมณี
อืม
เรื่องเก็บหอยนี่ต้องบุญมณีแม่นบ่
เนี่ย
โอ้ ทำไมคุณเก่งแบบนี้วะ
คนมันเก่งเก่าไง
อืม ทำไมคุณเก่งเก็บแต่หอยอย่างเดียววะ
แบบแนวอื่นบ่เก่ง
อืมงมหอยเก่งวะ
เก่ง
หอยแบบใดก็มี
แบบอ่าทุกทุกหอย
อ่า
เป็นหมดเก่งหมด
ที่มันโหดที่สุดมันหอยไหมยัง
อันนี้
ให้ให้หอยแบบสะดวกเถอะ โอเค เราก็หลังจากนี้เราก็จะมา ลาบหอยเนาะ แปลงเลือดหอยเนาะ เป็นอะไรติดตามการแปลงเลือดหอยเนาะ ตอนนี้ยังท่าอันโลริสกับเกอร์เนาะ กำลังถ่ายรูปอยู่ อ่า ประเทศมาคาเดเมีย โอ้ ก็ฮ้อนพอสมควรเนาะ เกอร์กับ โลลิสกำลังเก็บหอยมาเนาะ โลลิสได้หอยไล่บ่
หอยลายลาย หอยบักละลายก็
ได้หอยไล่บ่ โอ้นี่ฝรั่งปลอมไปเก็บหอยนี่ฝรั่งปลอมผู้เดียวเลยนี่ บอดชั่วโมงมันบ่นี่
เก็บ เนี่ยเก็บบุดิวนี่แหละ
โอ้บ่เดียวได้สำนีไหม
<laughs>
สุดยอดเลย โอ้ผลงานของฝรั่งปลอมมื้อนี้ก็เก็บหอยได้หลายเติบเนาะ
แรงกินห้อย
เออ เป็นได้มือกองนี่ เมื่อยบ่
ม่วน
ม่วนบ่โอ้โหนี่ก็ ฝากซองดู เกอร์แอล
เกอร์ แอล
พี บี
พี บี อย่าลืมนะ
เกอร์ แอล พี บี <laughs> แล้วก็โลลิส ซองโลลิสเนาะ อ่าเพิ่นก็มีผลงานเพลงเกาะแฮมเนาะกับบ่าวบุญมณีบุญมณีผู้บ่าวงมห้อยเนาะ ผู้บ่าว บุญมณีก็คือเป็นเซียนห้อยเนาะ งมห้อยเก่งที่สุดในหลวงพระบางเนาะ
ฮู้ทุกจุดบ่อนใดมีฮอด
บ่ได้ไม่ห้อยนี่ฮู้หมด ห้อยนาวห้อยเม่นก็งมไปหมด วุ่นวายสุด เซียนห้อยนี่
วุ่นวายสุด
ตอนนี้เราก็ต้องล้างตีนเนาะ โอ้บุญมานี่นี่เฮ็ดบาปฝรั่งปลอมสุดเบิ่งไหม
เออ ให้วิดีโอลานซีเนาะ
เด้อ
บ่ล้างเด้บ่มักนำเลย
งามเด้อ เด้อเด้อ
อ่าที่โอ้ยหมดเนาะ
อุ้ยที่สุดในประเทศลาว
ตอนนี้ฝรั่งปลอมกับบุญมานี่กลับแล้วยังแต่ เฮาเนาะ เกอ โอ้โห โอ้ตัวจี้ตัวจี้ อันนี้คือ นักล่าใต้พิภพ คือ เห็นพวกนี้ก็คิดฮอดตอนอย่างน้อยเนาะเอาธงพายแล้วก็เดินทาง เขาก็ซุ่น โลยิงนกยิงหนูเนาะ โอ้ยใช่แม่นชีวิตอ่อนซ้อนแท้เด้เนาะ ตอนนี้เราก็จะกลับเฮือนกลับซานไปแล้วมันแดดโพดหน้าก็มีแมกหมดแล้ว ทุกคน เราก็ได้ห้อยไล่เติบเนาะ ก็จะพาท่านผู้ชมตกห้องในหนึ่งเนาะ ประมาณท่านผู้ชมมันคนใส่หมวกนี่แหละจะตกห้อง เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่นดีใจได้หมวกเลยเพิ่นก็เลยสิ่ง โอเคมาตามว่าฝรั่งป้อมจะคั่วในด้านห้อยเนาะ มาตามนำกันเนาะ ตอนนี้ ห้อยของฝรั่งป้อมก็สุกแล้ว
บ่ต้องญาติกันเด้อ
ตำส้มก็เสร็จแล้ว โอ้มีลูกน้องมาเยอะแยะเลย โอ้มีแขกมาหลายมื้อนี้
แม่
มื้อนี้มีแขกหลายเนาะแขกเข้าหานฝรั่งปลอมเนาะ
มีแขกลาย กินหอยเป็นบ่
นี่คือ
เป็น
เป็น
ตำส้มฝรั่งปลอม
ตำส้มฝรั่งปลอม
อันนี้มันเจียวบุญมณีปลอม <laughs> มันส้มห้อย
<laughs>
ห้อยที่ฝรั่งปลอมเก็บได้โอ้หลาย
บุญวันนี้ก็มาอ้อมพอ
กินเลยกินเลยกินเลย
เติบเนาะ นี่ซีมือฝรั่งปลอมทั้งหมดเนาะ
เนี่ยอันนี้เบอร์มาได้ไหมไม่ได้
นี่
ได้ใช่ กินเลย
มาไหมกินน้ำกัน
นี่เราก็จะเริ่มลงมือ ลงมือขุดค้นบ่อคำเนาะ
อันนี้เปลี่ยนกันเด้อเด็กน้อยใส่น้ำกันเด้อ
เออปลาลูกค้าไล่สุดหานนี่หานฝรั่งปลอมลูกค้าบอกไล่
มาเลยเขา
หมดเปลี่ยนอยู่
เลย เดี๋ยวเพิ่มตำหุ่งไง
แต่ว่าบ่แซ่บ
แก
ยากเลยหุ่งยาก
เดี๋ยวแม่แกกินนะ
อืม
อืม
โอ้
ได้
เบิ่ง เบิ่งเล็กน้อยกิน
มันคือแซ่บ
ตอนนี้เราก็จะ
ปลาจะเค็มใช่ปะ
จะมาซีมมันนะ
เค็ม
แซ่บบ่
ตัวใดเค็ม
แจ่ว โอ้
ใช่
เจลเค็ม
ตำส้มฝรั่งปลอม ข้าวเหนียวหอน
อันนี้มันมันนี่ตำเด้อเขาบ่ได้ตำ
เค็มประเด็กแซ่บ
อืม
เนาะ
กินเลย
ให้ไปกิน
อยากซีมไหม
กินก็จะเบื่อไง
อืม
เนี่ย ตำส้มฝรั่งปลอม อืม
แซ่บเลย
ครับ
โอเค
คือ คือแบบอาหาร
บ่แซ่บ
แซ่บแบบบ่เผ็ด
อาหารบ้านเฮาอ่ะ
อ่าตำส้มบ่แซ่บ
ตำส้มบ่แซ่บ
อืมบุญมี
ประมาณเจ้าใส่ มาคุงลายโพด บ่มีอืม
ก็อย่าลืมอ่า กระทืบไลค์กระทืบแชร์ กระทืบติดตาม ช่อง YouTube ผมเด้อ